ไปกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ชาวบ้านเขาก็บอกเขาก็กรี๊ดเหมือนกันว้ายตายแล้ว แต่เป็นการกรี๊ดที่แบบว่าใช่หรอเหมาะสมหรือเปล่า
เออ
เอ๊ะมันยังไง
ค่ะ
จากกรณีที่มีภาพปรากฏในสื่อออนไลน์ว่ามีนักท่องเที่ยวใส่เสื้อเป็นเหมือนเสื้อตัวเล็กๆ
ครับ
เอวลอย
ค่ะ
แล้วก็ขาสั้น
อืม
ไปนอนอาบแดดพื้นที่แถวแถววัดในจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นึกว่าไปทะเลหรือเปล่านะ
เขาอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมหรืออย่างไรเดี๋ยวให้ดูภาพเนี่ย
เขาเป็นต่างชาติอะเนาะ
ค่ะ
นะคะชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ จากกรณีที่เพจเชียงใหม่นิวค่ะ ก็เป็นข่าวเชียงใหม่ก็ได้โพสต์ภาพเป็น2นักท่องเที่ยวเป็นหญิงชาวต่างประเทศเนี่ยใส่เสื้อเห็นไหมเสื้อกล้ามเนาะที่เราสังเกตแล้วก็เอวลอยเป็นกางเกงขาสั้น
ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่ที่บริเวณพื้นสนามหญ้าข้างเจดีย์โบราณของวัดเชียงมั่นตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยถึงความไม่เหมาะสม
เออ
แล้วก็จากเรื่องนี้เนี่ยพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะเตือนสติคนไทยบอกว่ากรณีชาวต่างชาติทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมประเพณีไทย ว่าการกระทำลักษณะดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสมเพราะต่างชาติเขาก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกัน
อืม
เขาเป็น
ออกไป
ครับ
คนต่างชาติ
นะของต่างชาติเขาก็แบบนึงของเราก็อีกแบบนึง
จารีตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
อยากจะบอกถึงคนไทยว่าอย่าไปโกรธอย่าไปด่าว่าเขาอย่างรุนแรง
ของเขาเป็นแบบนั้น เรา
อืม
อยากจะแนะนำก็ให้ค่อยๆชี้แจงปรับความเข้าใจพูดคุยกันได้หรือว่าให้เรียกเจ้าหน้าที่วัดให้มาอธิบายว่าการกระทำแบบนี้สังคมไทยไม่นิยมนะเชื่อว่าหากนักท่องเที่ยวเข้าใจแล้วคงไม่หยามหมิ่นทำแบบนี้ในครั้งต่อไปค่ะ
ต้องคอยแนะ เขาเป็นคนต่างชาติจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ของเขาเป็นแบบนั้น เรา ก็ต้องคอยแนะนำ เจ้าหน้าที่ไกด์ พวกนี้ต้องคอยแนะนำ คอยแต่อย่าไปโกรธโมโหเขา อย่าไปด่าไปว่าเขาอย่างรุนแรง มันต้องคอยชี้แจง ทำความเข้าใจ ว่ามาทำแบบนี้ในเมืองไทยเนี่ยเขาไม่นิยมเขาไม่ชอบ ก็ พูดกันได้ถึงแม้จะเป็นชนต่างชาติ มันอยู่ที่ปรับความเข้าใจกัน
จริงนะเพราะอย่างเวลาเราไปต่างประเทศบางทีเราก็เผลอทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง
เออ ใช่
ใช่ นี่ไงคืออย่างนี้คุณผู้ชมคะต่างชาติเนี่ยหลายๆประเทศเขาเห่อแดดบ้านเรามาก
เนาะ
คือบ้านเขา
ชอบ
เขาหนาว
ไม่มีแดดแบบนี้พอเขามาเจอแดดแบบนี้เขาก็ชอบอาบแดดเจอแดดที่ไหนเนี่ยก็อยากจะอาบแดดที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกคือก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจมันเรื่องนี้มันสะท้อนถึงตัวเรายังไงคุณผู้ชมคะเวลาเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยถึงต้องบอกไงว่า
อืม ครับ
ท่านจะไปเที่ยวที่บ้านไหนเมืองไหนก็แล้วแต่ท่านศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละประเทศก่อนเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันผิดพลาดโดยที่สุดท้ายแล้วเป็นรูปออกมาแล้วมันว่อนโซ
อืม เออ
ค่ะ
เชียลแล้วเราก็บอกว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
เนี่ยบอกได้นะคะว่า
อืม
ศึกษาก่อนบ้านนี้เมืองนี้เขาห้ามทำอะไรนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ